เอาฮอดเสร็จแล้วนี่ใกล้แล้วบ่
อีกอันนั้น
ไม้หนึ่ง
Yeah, อีก10นาทีฮอด
10 นาทีบ่ เฮ้ยนั่งอันนี้ก็อยู่หม่องปลายตีนภูเขาแล้วนี่ หม่องเด็กน้อยอันเดอ
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำ ใกล้ละ
นี่แต่นี่เป็นหมู่บ้านน้อยๆ
เออ อืม
You look at the mountain.
เออโอ้ย อันนี้เด็กน้อยตัวน้ำสะเพศบ่ตัวน้ำน้ำเด็กน้อยบ่ Yeah, I know. โอ้หนทางกันเด้อทรหดล่ะ นี่เราอันบ้านโพเงินทางเข้าอันเดอ อันหยังก็ ไปทำภูคำ ออกจากกันเดอ ดาวเท่าในเมืองวังเวียงประมาณหม่อง7 กิโลประมาณนั้น6 ไมล์นี่แหละก็ที่เว้า เทิงบูทำงามหลาย ธรรมชาติวังเวียง อันนี้ก็เล่าข่าวโอ้ก็นอดสมัยแต่น้อยเนาะ เล่าข่าว เมื่อยบ่เนาะ
บ่เมื่อย
ฮ้อนหน่อยหนึง
บ่เมื่อยหักลอย
ลอย
ลอยขา
เด็กน้อยพากันโตนำโอ้คือฮอดสมัยตะกี้